เสียง ปทุมธานี 10,000 คนเสียงมา ขอเสียงคนอยากได้นายกพจนันเสียงมา อีกทีดังๆอีกทีดังๆเพื่อไทยสองใบดัง ดัง พี่น้องครับเดี๋ยวเราบันทึกภาพประวัติศาสตร์นายกเชนพร้อมผู้สมัครทั้ง นี่แหละครับพี่น้องครับทะเลดาวมีไหม มีไหม เลือกไปเรือ เพื่อไทยเบอร์ เพื่อไทยเบอร์เสียง 10,000 คนดังๆเป็นภาพที่สวยงามอย่างยิ่งครับ เอาทะเลดาวอีกทีทะเลดาว ขอบคุณครับขอบคุณแกนนำทุกท่านผู้สมัครทุกคนนะครับ
เริ่มต้นแห่งความหวังของชาวปทุมธานีครับ และถ้าวันที่ 8 กุมภาเลือกพรรคเพื่อไทยถล่มทลาย ผมและผู้สมัครทุกคนจะนำพาซึ่งความหวังความฝันพี่น้องเปลี่ยนเป็นความจริงครับ พี่น้องครับ หลายอย่างหลายสิ่ง ที่มีอยู่ พี่น้องได้ผู้สมัครที่มีคุณภาพ พี่น้องได้ผู้สมัครที่ลงพื้นที่มาโดยตลอด พี่น้องทุกคนชาวปทุมธานีครั้งนี้ ผมขอประกาศณที่นี่วันนี้ถ้าปทุมธานีเปลี่ยนเป็นเพื่อไทยทั้งแผ่นดินประเทศไทยเปลี่ยนแปลงได้ครับ
มาแล้วครับพี่น้อง
แน่นอนว่าเรื่องหนี้ครัวเรือน เรื่องที่พ่อแม่พี่น้องหวาดกลัว เรื่องหนี้นอกระบบ เรื่องการพักชำระหนี้เกษตรกร ต้องมองในสายตาของประชาชนเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยทำได้ครับมีประสบการณ์มาก่อนและพร้อมทำทันทีครับ เราได้เดินลงไปบนพื้นที่ ผมลงพื้นที่ที่นี่มาก่อน ลงหลายครั้งทุกครั้งที่มองเห็น ก็พบกับคนที่ติดเตียง หลายคนล้มลง หลายครอบครัวแน่นอนว่าวันนี้ ลูกหลานของเขากำลังทำงานอยู่ ต้องแบ่งปันเงินมาดูแลผู้ป่วยติดเตียง และหลายคนเป็นผู้สูงอายุ พี่น้องครับวันนี้เราเป็นพรรคการเมืองที่หาเงินเป็นวันนี้ผมขอแบ่งเงินสักส่วนหนึ่งมาดูแลผู้ที่ต้องการดำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เพื่อคนไทยของเราได้ไหมครับ เติมเงินให้ 3,000 บาทครับ บอกว่าเราจะเป็นประเทศรายได้สูง บางคนอาหารมื้อต่อไปยังมีการต้องคิดอยู่แน่นอนครับในเรื่องนี้พรรคการเมืองที่เกิดมากับประชาชนมองปัญหาในสายตาของประชาชนจะทำให้พวกเราหลุดพ้นจากความยากจนและทำสงครามกับความยากจนต่อไปครับ และวันที่ 8 กุมภาพันธ์พร้อมประกาศทันทีว่าคนไทยต้องไร้จนครับ ระบบเศรษฐกิจอีกสักครั้งหนึ่งพลิกฟื้นพี่น้องขึ้นมารัฐบาลจ่าย 70 พี่น้อง 30 เอาไม่เอา เอาไม่เอา เงินเริ่มเต็มกระเป๋าแล้วครับพี่น้องตอนนี้ พี่น้องครับอีกหลายส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการคมนาคมขนส่ง วันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายเข้าถึงปทุมธานีครับ พี่น้องครับนอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดกับพี่น้องที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมพี่น้องที่ต้องถูกเปลี่ยนแปลงด้วยทักษะต่างๆวันนี้เราสร้างคูปองที่จะทำให้พี่น้องได้เข้าถึงการศึกษาหลายอย่างแน่นอนว่าอายุเท่าไหร่ก็สามารถเรียนได้นี่คือการ <laughs> เงียบกันหมดเลยนะครับพี่น้อง ไม่มีเกรดครับไม่ต้องห่วงครับ พี่น้องครับนอกจากนี้สิ่งที่อยากจะพูดกับพี่น้องก็คือ คนปทุมวันนี้ต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น พี่น้องหลายคนที่อยู่ริมน้ำแน่นอนว่าวันนี้เกิดภาวะน้ำท่วม พี่น้องครับปทุมมีน้ำมาได้จากสองฝั่ง ฝั่งแรกมาจากเขื่อนเจ้าพระยา อีกฝั่งหนึ่งน้ำทะเลหนุนสูง ปัญหายากๆอย่างนี้ ต้องพรรคเพื่อไทยครับ แก้ปัญหาเรื่องน้ำทั้งระบบต้องพรรคเพื่อไทยครับ เรามาจากป่าต้นน้ำข้างบนมีคลองลัดน้ำขึ้นมาและดูแลการปล่อยน้ำทั้งระบบ แน่นอนว่าวันศุกร์นี้พี่น้องรอปลาใสใหญ่ แผนจัดการน้ำทั้งระบบของพรรคเพื่อไทยครับ นี้เพิ่มเติม30 บาทรักษาทุกที่เพื่อไทยทำต่อครับ และเมื่อมียศนัน30 บาท AI ครับ ผมพูดทุกเวทีกรี๊ดทุกเวทีแต่พอถามถึงไม่รู้สักเวทีคืออะไร พี่น้องครับ30 บาท AI คือครั้งแรกของประเทศไทย ที่หมอทุกคนจะเข้าถึงข้อมูลของเรา เจ็บป่วยที่ไหนไม่ต้องกลัวว่าหมอไม่รู้จักทุกคนจะมีข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดเพื่อรักษาชีวิตของคนไทยคนไทยต้องมีสุขภาพที่ดีที่สุดครับ และคือสิ่งที่มาจากใจของพรรคการเมืองที่มาจากหัวใจของประชาชนครับ พี่น้องครับวันนี้ผมไม่สามารถทำงานเรื่องนี้คนเดียวได้ ผมขอเป็นตัวแทน ขานชื่อไม่ได้เช็คชื่อนะครับ แต่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเห็นว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยวันนี้ยศนันท์สนับสนุนคนปทุมธานีครับ และมากับตัวกับหัวใจครับ ขออยู่ต่อนานๆเลยได้ไหมครับ ไม่อยากกลับแล้วครับ ถ้าได้เป็นนายกจะกลับมาอีกนะครับสส เลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสุประชัยนพคำ ไปต่อเลยนะครับก่อนที่จะสลบกันไปพี่น้องเขต3เบอร์8ผู้มากประสบการณ์อดีตดารานักแสดงสารวัตรใหญ่ ภัครพงศ์ทิติภาวัสกร สารวัตรใหญ่เอาไปปราบทุนสาว พี่น้องครับเขต4เบอร์4ปริญญาตรีทางด้านบริหารธุรกิจอดีตสสปทุมธานีสุทินนพคำ ด้านนี้คุณมาจากไหนเนี่ยโอ้นี่พี่สุทินโอเค ถูกเบอร์ครับ พี่น้องครับ เขต5เบอร์2การศึกษาบริหารเก่งกาจ ตั้งแต่ปริญญาตรีและปริญญาโทมากด้วยประสบการณ์เขต5เบอร์2ภานุวัฒน์ณระนอง ต่อด้วยเขต6ลำลูกกาเบอร์3ปริญญาโทบริหารปริญญาเอกรัฐศาสตร์มากด้วยประสบการณ์เมืองอธิวัฒน์สอนเนย ขอเสียงหน่อย เขต7เบอร์6ปริญญาตรีบริหารธุรกิจโทการเมือง มีประสบการณ์มากด้วยประสบการณ์การเมืองท้องถิ่นบุญเริ่มอรชน และที่สำคัญอีกท่านหนึ่งเขต8เบอร์4ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลลำลูกกา15 ปียงยุทธมั่นบุปผาชาติ ปทุมมีแต่คนเก่งๆเลือกทั้งหมดเลยได้ไม่ได้
ได้ไม่ได้ และที่สำคัญอีกคนหนึ่งขอยศนันท์เข้าไปดูแลคนปทุมอีกคนได้ไม่ได้ เพื่อไทยเบอร์ 9ปทุมธานี8เขตแดงทั้งแผ่นดินเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคขอบคุณครับ
เสียง นี่แหละครับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีที่ชาวปทุมธานีครับจะช่วยกันกาช่วยกันเลือกให้ไปเป็นนายกเอาไม่เอา เลือกไม่เลือก ใครอยากได้ยศนันท์เป็นนายกเสียงมา เพื่อไทยยกจังหวัดทั้ง8เขตเสียงมา นี่แหละครับ อยู่กับพี่น้องปทุมธานีครับ ขออนุญาตรับดอกไม้กำลังแรงเชียร์
ไทยทั้งสอง